สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
คุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่หาด สวนสนปฏิพัฒน์อยู่ แต่ว่าเรายังอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยยัง ได้ตื่นตาตื่นใจกับรถ camping van
ครับถูกต้องเลยแบบพูดเก่งมาก camping van ถูกต้อง
อีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าภายในรถเนี่ยเรามีอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างจริงๆ แม้แต่ที่นั่งประชุมนะครับ
ขอประทานโทษนะถ้าเผื่อจะมีคนหล่อๆนั่งอยู่นะก็ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันท่านผู้ชมครับถ้าจะมีคนที่หน้าตาพอจะใช้ได้อยู่
อืม
<laughs> กำลังทำอะไรอยู่ ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ
ผมกำลังจะถามอยู่ที่กำลังจะถามอาจารย์อยู่ที่ว่าใครนะครับนั่งอยู่ในรถนะขณะนี้ฮะ
ก็พอดี
โอ้โหนั่งทำอะไรนะครับ
ถ้าไม่มีผมอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คงจะอธิบายไม่ถูกนะฮะฉะนั้นก็ทางด้านของสื่อมวลชนช่างภาพเนี่ยที่เขาไปด้วยเนี่ยเขาก็ถ่ายภาพผมไว้
อืม ครับอืม ครับ
ให้รู้ว่าเนี่ยคือภาพนี้เรามาปรากฏที่นี่เป็นแห่งแรกนะ ไม่ได้ให้ใครดูเลยเพราะว่าผมค่าตัวแพงนะ
อืม ครับ
<laughs> ขอโทษทีพูดไปก็หมั่นไส้ตัวเองนี่กำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งคือคู่สร้างคู่สม
นี่ ครับ
ของเพื่อนรักของผมคือคุณดำรง
อืม ครับ
วันนั้นน่ะเขาลงเรื่องของผมในเล่มนี้
อ๋อเล่มไหนครับ
ผมจึงต้องเล่มมันผ่านไปแล้วผมก็เลยต้องเอาเล่มนี้ออกมาดูว่า
เหรอฮะ แสดงว่าผมก็ที่บ้านผมก็มีนะอาจารย์แต่ทำไมผมเปิดไม่เจอ
ใช่
<laughs> โอ้ผมพูดเล่นตอนนั้นนะ
ไม่เจอ จะให้จบไหมเนี่ยรายการเนี้ย
<laughs>
<laughs> เอาจบเร็วๆไหม
ครับต่อเลยครับ
ตอนนี้ เมื่อกี้เนี่ยคือที่นั่งสำหรับที่นั่งรับแขก
อ๋อที่นั่งรับแขกครับ
ยังไม่ได้บอกเลยเป็นที่นั่งรับแขกพอขึ้นไปปั๊บก็จะเห็นตรงนี้ก่อน
อืม โอ้โหนะ
จะมีโต๊ะกลางด้วยมีอะไรต่างๆ
หน้า ต่างมองแบบสบาย
แล้วเราก็นั่งมารับแขก
เป็นโซฟาอย่างดีอาจารย์
โซฟาอย่างดีแต่หลังจากนั้นไอ้โซฟาตรงนี้จะกลายเป็นที่นอน
อืม อ๋อครับ
ตอนนี้เราก็จะมาดูผมก็ยัง
ด้านหลัง
เขาเรียกเต้ท่าอย่าไปเอามากเลยเต้ท่าอย่าไปเอามากนี่กำลังสนใจแต่
อ่า ครับ
เรากลับมาที่เมื่อ สักครู่นี้คืออยู่ข้างนอกนี่เราเข้าไปอยู่ในห้องที่เราจะเป็นห้องสำหรับประชุม
โอ้ไอ้ที่นั่งเมื่อกี้เป็นห้องรับแขกนั้นอยู่ด้านนอก
ห้องรับแขก ด้านนอก
ไม่ใช่นอกรถนะฮะ
ไม่ใช่ในรถ
อีกส่วนหนึ่ง
แต่อีกส่วนหนึ่งขึ้นบันไดไปก็ถึงเลยแต่อันนี้เข้าไปส่วนลึกของส่วนท้าย
อ๋อ ครับ อีกส่วนลึกโอ้โห
ก็จะเป็นที่สำหรับเรานั่งในการที่ประชุม
กี่คนได้ครับ
4-5 คนได้4 คนนี่พอสบาย
อืมสำหรับแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัว
แล้วเราก็พับเก็บได้หมดทุกอย่างนะฮะ
นะครับ ครับ
อนาคตตรงนี้จะกลายเป็นที่นอน
อืม
เราสามารถจะทำให้ได้เป็นที่นอน
อ่าครับอ่า
เราก็มีโทรทัศน์ดูแล้วใช่ไหม
อันนี้ตรงที่เรานั่งประชุมหรือว่านั่ง
ที่เรานั่งประชุมมีโทรทัศน์จะอะไรนะจะเป็น
อ๋อ video conference
video conference ได้
อืม
หรือว่าเราจะมีวิดีโออยู่ข้างนอกอีกตัวได้ถ้าเป็น
ครับ
รถที่นั่ง4คนก็มี2เครื่อง
นะฮะ
ถ้าเป็นรถที่นั่ง8คนมี3 เครื่อง
หรือว่าจะเป็นการมานั่ง รวมกลุ่มคาราโอเกะ
รวมกลุ่มฮะ
นั่งรวมกลุ่ม
ใช่
ดูหนัง
ข้างนอกเขาดู
ซีรีส์ต่างๆก็ได้เช่นกัน
ข้างนอกเขามีนะเขาดูของเขานะเดี๋ยวจะให้ดูนะข้างนอกเขาดูของเขาข้างในก็ดูของเรา
อ๋อ ครับ ฮะ อ๋อ
ไม่เกี่ยวกัน
ก็คือมี 2โซน2 ส่วนนะครับส่วนนี้
นะฮะ มีสองโซน อันนี้คือมองจากห้องที่นอนเนี่ยไปยังห้องที่รับแขก
ครับ ฮะ
เราจะเห็นนะด้านขวาเนี่ยจะมีอ่างน้ำแล้วด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องน้ำแหละห้องน้ำห้องน้ำผมก็จะให้เขาไปดูตอนนี้เดี๋ยวขอโทษทีฮะตอนนี้ผมกำลังหิวกาแฟก็อยากจะชงกาแฟหรืออยากจะทำอะไรต่างๆเราก็มีหม้อต้มมีส่วนในนั้นเสร็จวางฮะหม้อหุงข้าวมีสดทุกอย่าง
อ๋อครับครับ อืม อ๋อ มีส่วนในวางของหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนนะครับข้างล่างก็เป็นลิ้นชักเก็บของนะฮะครับอืมครับ
มีที่เสร็จใช่ ครับ ลิ้นชักเก็บของฮะเป็นของเก็บของอยู่ พอถึงตรงนี้แล้วเราก็ให้ดูว่า อันนี้เป็นไมโครเวฟข้างนอกเป็นโทรทัศน์ข้างนอก
อ๋อเป็นด้านนอกนะครับเป็นด้านนอกอะฮะเป็นด้านนอก
อีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งคนจะนอนอยู่หลังคาของคนขับก็จะมองเห็น
คือด้านขวามือของเรา
ด้านห้องรับแขก
นะฮะ
เป็นห้องรับแขก
ครับ
คนรับแขกจะดูตรงนี้
อ๋อครับครับอืม
เมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ในห้องนอน
ฮะ
นะอันนี้อยู่ในห้องรับแขก
ครับ
คนละเรื่องกันเมื่อกี้อยู่ห้องประชุม
อือฮึ ครับ
ก็เป็นอีกโซนหนึ่งและนี่ผมก็เผอิญว่าผมก็อยากจะทานน้ำนะฮะก็เลยมีน้ำเย็นๆอยู่ในตู้แช่เย็นด้วยอันนี้เป็นตู้แช่นะ
อา ครับ อ๋อ นี่เป็นตู้แช่นะครับไม่ใช่ตู้เย็นใช่ไหมครับ
ตู้แช่ที่เรามองเห็นตู้เย็นยังมีอีกนิดหนึ่งเป็นตู้แช่ที่เราสามารถจะนำน้ำนี่ออกมารับทานได้เย็นๆเขาทำหน้าที่ให้เราหมดทุกอย่างนะครับ
อ๋อครับ อืม ครับ อืม
พอออกมาตรงนี้ผมก็มือสกปรกล้างมือ
ตรงนี้เป็น อ้าวไม่ใช่ที่ซักผ้าเหรอครับ
ไม่ใช่ซักผ้าได้ ล้างมือได้ทำซักผ้าได้นี่ซักผ้าอย่างดีล้างจาน
อ๋อ เป็นเครื่องซักผ้าเหรอครับ
ซักผ้าไม่ใช่เป็นเครื่องซักผ้าเป็นอ่างล้างจานอ่างล้างจาน
อ๋อ ผมเห็นมันเปิดฝาออกมาอย่างนั้นผมคิดว่าเครื่องซักผ้า
ไม่ใช่อ่างล้างจานแต่ว่าเมื่อทำให้เป็นลักษณะที่สามารถจะทำข้างบนเมื่อเราปิดแล้วเราสามารถตั้งอะไรได้
อ๋อ ครับอืม
เราก็ทำให้มันตั้งอะไรได้นะฮะ
ครับ
ก็เป็นอ่างล้างจานหรือว่าหน้านี่ผมไปอยู่ในห้องส้วมแล้ว
ๆอ๋อนี่ในห้องสุขานะครับ
ขณะนี้ในห้องส้วมนะฮะ
ห้องส่วนตัวนะครับ
ห้องส้วมเปิดไปปั๊บ
ครับ
ที่ผมนั่งนี่คือโถส้วม
ก็คือพูดง่ายๆว่านั่งแล้วไม่ต้องมีประตูปิด
ปิด
อ้าวเหรอครับ
มีประตูด้วยประตูปิดอย่างดีเลยล็อกอย่างดี
อ๋อ เหรอครับผมคิดว่าแต่เปิดเข้าไปก็ไม่ต้องปิดประตูแล้วนั่งกันอย่างนั้นเลย
ไม่ได้ ก็ในห้องน้ำของเราไม่มีห้องแอร์เข้าไปแต่มีระบายอากาศข้างบนพัดลม
อื
ให้อากาศที่เราถ่ายเนี่ยมันความเหม็นมันหาย
ม อ๋อครับ
มันดูดวืดออกไปเลย
ครับก็มีที่ดูดอากาศ
ดูดอากาศนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นห้องข้างหลังที่ผมบอกว่าห้องนี้คือห้องประชุม
ครับ โอ้โฮดีจัง ครับ
เราก็นั่งประชุมกันมีโต๊ะตัวนี้เราสามารถจะเอาออกได้แล้วก็เอาไปไว้ข้างใต้
ครับ อืม
แล้วเราก็มาติดเพื่อนั่งประชุมกันหรือว่านั่งคุยกันสังสรรค์กันนิดหน่อยสำหรับผู้ใหญ่
ครับครับ ครับ
ซึ่งมีม่านปิดได้
ตั้งกาฟงกาแฟตั้งน้ำนะครับเออ
ได้ เมื่อกี้ห้องรับแขกอันนี้เป็นห้องประชุม
ครับ ครับ
อยู่ด้วยกันอันนี้4คนนะครับกำลัง
ครับ ครับ ทุ่ม
มันเหมือนกับว่าวัยรุ่นนะ
ทุ่มทุนมหาศาลเลยนะครับพรีเซนเตอร์คนนี้เขาสั่งให้ทำอะไรได้ทำหมดเลย
ทุ่มทุนเลยเรื่องนี้ ทำหมดเลยเขาบอกว่า
<laughs> คุ้มค่าจริงๆนะครับ
เขาเตรียมอะไรไปด้วยรู้ไหมเขาเตรียมรถปอเต็กตึง
ครับ <laughs>
เขาบอกเขากลัวป๋าจะเป็นอะไรไปขอปอเต็กตึงตามไปด้วยนะครับ
เออ อื้อฮือพรีเซนเตอร์นี่สุดยอดจริงๆ
นี่ผมก็ให้เธอดูว่า
นะครับ
เวลาที่นั่งไปถ้าเราไม่นั่งข้างหลัง มันนั่งไปแล้วเราไม่มีเพื่อนคุยเราก็มานั่งคุยกับคนขับรถเราก็สบายนะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยผมก็ขับเอง
อืม
เห็นไหมอย่างผมยังขับเองได้เพราะรถนี่เหมือนกับคุณขับรถเก๋ง
ครับ
นะฮะทุกอย่างเหมือนหมดเลยแต่เป็นรถขนาดกลาง
อืม ครับ
เป็นรถ ไอ้รถขนาดกลางถ้ารถเล็กก็จะเป็นรถอีซูซุหรือเป็นโตโยต้าก็แล้วแต่
ครับ อืม
เจ้าของรถเอามาให้เราทำได้เจ้าของรถเอาหัวมา
อืม
ส่วนตัวนั้นเราทำได้
ครับ ครับ
เราสามารถจะทำ เดลิที่เป็นบ้านได้
อ๋อนะครับ
ดังนั้นส่วนหัวอันนี้เป็นลักษณะของ ฮีโน่เป็นรถขนาดกลาง
อืม ครับ
ที่รถที่เราเคยเห็นรถฮีโน่มันมีข้างหลังยาวหน่อยเป็นเหมือนกับกระบะข้างหลังยาวก็เอาหัวมา
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วเอาตัวนี้มาต่อ
ครับ
ส่วน8คนก็เป็นรถใหญ่เลยเป็นรถอีซูซุอย่างใหญ่ที่จะวิ่งกันนั่งได้หลายคนเลย 8คน
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนรถโค้ชนะฮะแต่สั้นนี่ไง
ครับ นี่ไงครับที่เราพูดถึงไว้ว่าเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ส่วนของท้ายรถนะครับคุณผู้ชมอยู่ส่วนของท้ายรถไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีไฟใช้นะครับ
นี่ไง ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ในกรณีที่เราไม่มีที่จำ
อืม
ไม่มีที่จำไฟเพราะว่าเราไปในถิ่นที่เขาไม่มีสถานที่ให้เรา
ครับ อืมทุรกันดารหน่อย
สำหรับที่จะให้บริการ
ครับ
เราก็จำเราก็อาบน้ำในรถแต่ถ้ามันมีสถานที่เขาให้เรามีห้องน้ำห้องส้วมอยู่ข้างนอกเราไม่จำเป็นต้องใช้ข้างใน
อือฮึ ครับ อ๋อประหยัด
เราออกมาใช้ข้างนอก
ใช้ข้างนอกดีกว่า
เพราะว่าไม่ต้องไป ถ่ายของที่เป็น
หมายถึงจากถังของเราไปถ่าย
ที่เป็น ส้วมเนี่ยนะไม่ต้องไปถ่าย
ครับ ครับ
เราก็มันข้างในเสียนอกจากคนแก่บ้างคนอายุน้อยบ้างหรือว่าขณะที่คุณกำลังเกิดปัจจุบันทันด่วนในตอนที่รถวิ่งคุณก็เข้าไปในห้องน้ำ
อืม อืม จำเป็น ครับเอ๊ะอย่างงี้ถ้าสมมุติตอนที่รถวิ่งอยู่แล้วเราเข้าไปใช้บริการในห้องน้ำเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราไปรถทัวร์หรือไม่ใช่รถทัวร์สิเป็นรถเหมือนรถโค้ชเวลาเราไปเที่ยวทริปต่างๆเนี่ยเขาจะห้ามใช้เลยนะอาจารย์เรามันเขาบอกว่ากลิ่นมันจะตีขึ้นมา
ความจริงเขาไม่ห้ามใช้เขาไม่ห้ามใช้อะแต่คนที่ทำเนี่ยเขาก็รังเกียจอยู่เขาให้ใช้แต่เฉพาะถ้าเป็นเบาได้ถ้าหนักเนี่ย
เบาอืมนั่นน่ะครับ
ขอประทานโทษให้ไปปั๊ม แต่ถ้ามันไม่ไหวล่ะ
อืม
อันนี้ถ้ามันไม่ไหวเราก็ไปในห้องส้วมของเราได้
อืม
นี่คือคันหน้าเนี่ยนั่งสี่คนนอนสี่คนนอนสองนอนสี่คน
ครับครับ ครับ
คันหลังนอนสองคนเห็นไหมมันจะใหญ่กว่ากันเห็นไหม
ครับครับใช่ใหญ่มากครับ
สูงกว่ากัน ไอ้ตรงที่เขายื่นมาตรงคนขับนั่นเป็นที่นอนนะฮะ
อืม
และจะเห็นได้ว่าแอร์เนี่ยนะฮะข้างหลังเนี่ยมีตัวเดียว
ครับ
ข้างหน้ามีสองตัว
อืม
เพราะว่าเราแยกกันข้างนอกก็จะมีตัวสำหรับที่จะนั่งคนที่นั่งอยู่ตรงที่เป็นรับแขก
ครับ
แต่ขึ้นไปบน ที่คนขับอ่ะตรงนั้นก็จะมีตัวหนึ่งแต่ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นส่วนตัวส่วนตัวก็จะมีตัวข้างหลังข้างใน
ครับ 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 ครับ
นะฮะ
พี่น้องชาวเกษตรกรที่ชมรายการเราอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีความสนใจ ที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนความรู้สึกหลังจากที่เคยแต่ไปพักนะครับไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือโรงแรมก็ตามเปลี่ยนเป็นรถอย่างนี้บ้างนะครับอย่างน้อยผมคิดว่าความรู้สึกของ ชาวพี่น้องเกษตรกรหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่เนี่ยคงจะได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งในการเดินทางนะครับแล้วก็
ครับ
มันมีความสะดวกสบายมีอุปกรณ์ทุกอย่างเพียบพร้อมที่เราสามารถที่จะ ใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะทางไกลแค่ไหนก็ตามนะครับ
ใช่ได้ สามแบบที่ทำได้หนึ่งซื้อหัวมาให้เราเราทำตัวให้
ครับ อืม อ๋อ
สองซื้อเราทั้งหัวทั้งตัว
ครับ ฮะ
นะฮะสามเช่าเราได้
เช่าเรา
อันนี้ก็สามารถจะทำได้ไม่ใช่ผมนะผมไม่มีรถ
อืม ครับ อ่าฮะ <laughs>
ที่ผมใช้อยู่นี้ก็คือรถคนอื่นเขาให้ผมใช้
อันนี้เป็นแค่เพียงแค่พรีเซนเตอร์แล้วก็อยากนำสิ่งตรงนี้มาให้กับ
พรีเซนเตอร์ ครับ
ทุกท่านได้รับรู้กันเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเห็นเพียงแค่ว่าเห็นแวบๆหรือว่าเห็นแค่คร่าวๆไม่รู้ว่า
แล้วไม่รู้ข้างในเป็นยังไง
ใช่ข้างในเป็นยังไงหรือว่ามันสะดวกสบายแค่ไหนมันจะยุ่งยากไหมถ้าเกิดเราใช้รถนี้ไปแล้วจริงๆมันจะทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเกิดส้วมเต็มทำไงอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้จริงเหรอ ส้วมเต็มเขามีที่ถ่ายออก
เนี่ยสำคัญอาจารย์
เขามีที่ทำแล้วเขาจะสอนวิธีการก่อนจะเช่ารถเขาเนี่ยถ้าคุณขับเองเขาจะบอกเลยอย่างนี้อย่างนี้เราต้องไปเรียนรู้นิดหนึ่งจะจำไฟอย่างนี้ตรงนี้ถ้าเผื่อส้วมเต็มน้ำไม่มีต้องปั๊มน้ำเข้าไปเพราะต้องปั๊มน้ำเข้าไปเพื่อให้น้ำข้างในมีใช้ไม่ว่าจะเป็นน้ำในห้องน้ำหรือว่าน้ำก๊อกซึ่งเราจะสำรองสำหรับล้างจานซักผ้าต่างๆก็อยู่นั้น
อืม ครับ อืม ครับ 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 อืม นะครับเนี่ยคือสิ่งเพียบพร้อมจริงๆนะครับว่าเกิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมรายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกในขณะนี้สนใจแล้วก็นะครับเราจะพยายามนำรายละเอียดแล้วก็สถานที่ติดต่อมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอ่ะ
ติดต่อ มาให้ได้ทราบกันต่อไป
ในช่วงท้ายของรายการนี้นะครับอาจารย์มีอะไรที่จะทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชม
เราอยากจะบอกว่า
ในวันนี้ครับ
ตอนนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงคนที่เกษียณอายุราชการเพิ่งเกษียณมาได้ไม่กี่เดือน
ครับ ครับ
ท่านเที่ยวเถอะครับก่อนที่ท่านจะเดินไม่ได้
ครับ
เขาบอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยนะ เราไม่มีเงินเรามีแรงเรามีเวลาที่เราจะไปเที่ยวพอตอนหนุ่มขึ้นมา
ครับ ครับ
เราก็มี ไม่มีเวลาแต่เรามีแรงมีเงินนะฮะแต่พอตอนแก่เนี่ยเรามีเงิน
ครับ
มีเวลาแต่ไม่มีแรง
อ่า
เข้าใจไหม
เข้าใจครับอันนี้
ฉะนั้นเราจะบอกว่ายามเด็กเราไม่มีเงินมีแรงกับมีเวลา
ครับ
แต่พอตอนหนุ่มขึ้นมาเนี่ยเราก็มีแรงกับมีเงินแต่ไม่มีเวลา
อืม
พอแก่เราก็มีแต่เงินมีแต่เวลาแต่ไม่มีแรง
ไม่มีแรงนะครับอย่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็
ครับ ฉะนั้นเราไปเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวกัน
ครับ ในส่วนของหนังสืออาจารย์
อ๋อหนังสืออยากจะบอกว่าเรามีนิตยสารที่เราอยากให้ท่านเอาไป
นะครับ อืม
อ่านในเวลาที่ท่านเดินทางวันเวลาหนังสือที่เกี่ยวกับรถในเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกามีอยู่ในนี้นะครับ
นาฬิกานะครับมากมายสำหรับผู้ที่
มากมายนะครับ
ชื่นชอบนะครับ
ส่วนเด็กๆเยาวชนชอบรถเร็วแรงก็ XO Auto Sport นะครับอันนี้ในเครือของกังปรีนะครับซึ่งเราก็จะมีหนังสือเหล่านี้ให้ท่านได้อ่านกันด้วยนะครับอีกเล่มหนึ่ง
อือฮึ
12 ปีครบมาหมาด Auto Vision and Travel นิตยสารในเครือของลูกสาวผมลูกชายผมและตัวผมก็เขียนด้วย ฉะนั้นให้เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ท่านอ่านแล้วจะมีประโยชน์ต่อการเดินทางของท่าน นี่การเดินทางอย่างสนุกสนานทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว ก็หวังใจว่า Auto Vision and Travel กรังปรีแล้วก็ออฟโรดต่างๆ ที่นำมาเสนอในครั้งนี้ จะเป็นหนังสือในความทรงจำและอีกนิดหนึ่ง
ครับ
เที่ยวภาคกลาง เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง
อืม
เที่ยวทั้งปีไม่มีเบื่อ
ครับ
19 จังหวัด
อืม
รับรองเราจะเชิญท่านผู้รู้มาในรายการนี้แล้วก็มาบอกให้ฟังว่าไปไหนกันบ้าง
ครับ ครับแล้วก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางออกต่างประเทศนะครับตอนนี้ทางบริษัท Max World Tour 1ในบริษัทของ Maxaco นะครับก็มีโปรแกรมดีๆในการท่องเที่ยวออกสู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพม่าเกาหลีญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เรามีโปรแกรมดีจริงๆนะครับลองเข้าไปดูตามเว็บไซต์หรือว่าตามเบอร์ที่เราขึ้นในหน้าจอนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะออกเดินทางกันไปต่างประเทศแต่ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวในไทยเนี่ยกับพวกเราสองท่านเราสองคนเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ยังจะต้องพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมในภาคกลางกันเนี่ยอย่างเต็มที่
และจะหาท่านที่มีความรู้เช่นคุณสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการสทสำนักงานภูมิภาคภาคกลางมาคุยกันด้วยเพื่อให้ท่านได้ชี้แจงให้ท่านได้ฟังกันอะไรมีอะไรเป็นยังไงนะครับ
ครับ ฮะ ครับ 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 ใช่ครับเพราะว่าจะได้คุณผู้ชมเองก็จะได้ความรู้มากขึ้นและที่สำคัญคือเป็นเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวด้วยนะครับคือคงจะได้นำสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆสิ่งแปลกๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับพร้อมกับ
ใช่ มาคุยกัน
อาจารย์ด้วย
ผมคุยกับคุณว่าเกริ่นนิดนึงว่าเราจะไปเที่ยวกันดีไหม
ครับ ครับ
โดยการที่เราจะไปเที่ยวพร้อมกันแต่เอาไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเอาไว้ให้คุยกับผู้บริหารระดับสูงก่อน
อ่า ครับ
แล้วเราจะมาคุยกันว่าเราน่าจะไปเที่ยวด้วยกันสักคันรถโค้ชปรับอากาศแล้วเราก็จะได้คุยกันให้รู้เรื่องเลยอาจจะว่าทีหลัง
อืม นะครับอันนั้นก็เป็น แนวทางในอนาคตของเรานะว่ารายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกเราจะมีอะไรดีๆให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามเรามาโดยตลอด
ว่าเป็นยังไงนะอนาคต ใช่ใช่ ครับ
นะครับว่า สถานที่ท่องเที่ยวเอ่ยหรือว่าอาจจะมีก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวอาจจะมีการเล่นเกมกันนะครับชิงรางวัลภายในรายการเราก็อาจจะมีตรงนี้ด้วยนะครับยังไงขอให้ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางอาจารย์อาทรเนี่ยก็ยังมีนะครับภาพสวยๆสถานที่ดีๆไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
อืม ใช่ มีด้วยมีด้วย ครับ เยอะแยะเลย ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับคราวหน้า
ครับ อืม
เราจะมีสถานที่เที่ยวมาเพิ่มให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยส่วนจะเป็นสถานที่ใดนั้นเราขออุบไว้ก่อนและภาพจะสวยแค่ไหนนะครับอาจารย์ก็คงต้องเตรียมไว้เยอะแยะ
ครับ ใช่ เตรียมไว้ฮะเตรียมไว้เตรียมไว้ครับครับ
นะฮะ เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาให้ความกระจ่างให้ความละเอียดในรายละเอียดของสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมกับภาพถ่ายและที่สำคัญก็คือแคมปิ้งแวน
ครับถูกต้อง
นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักไม่เคยได้เข้าไปสัมผัสข้างในแม้ตัวผมเองก็ยังไม่เคยนะครับวันนี้ก็ได้รู้แล้วว่าภายในนั้น
ครับ
ครบสมบูรณ์แบบจริงๆ
ครับ
นะครับในวันนี้เราทั้งสองคนคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน วันต่อไป
ครับ
นะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปครับ
ครับลาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ